ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดยคอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น 100% จากปลา เสื้อมือสองมีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจ ขวัญเสื้อวินเทจ ทำเพื่อ
ทำเพื่อ
มันคืออะไรครับเรื่องนี้
คือ เดี๋ยว ขอตั้งสติครับคือไอ้เพื่อนคนเนี้ย
ครับ
อืม
มันเป็นเพื่อนที่ผมเรียกว่าสนิท กันจนชนิดที่ว่า เห็นหน้ากันเนี่ย
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกันเนี่ยหรือบางทีเนี่ยเราเห็นมันหรือมันเห็นเราเนี่ยมันก็จะเร่งแซงเราขึ้นมา
ครับ
ครับ
หรือไม่ก็เราเร่งแซงมันขึ้นไปแล้วก็หันหน้า
อืม ครับ
มามองกันแล้วก็ให้กล้วยกัน
อ
ลั่นกันืกลาง
อ๋อ
ม
ถนนเลย
เป็นการทักทายกัน
ทักทายกันตามภาษาเพื่อนซี
อืม
เรียกว่าโอ้โหตั้งแต่ประถมปลายจนกระทั่งมาถึง มัธยมต้น
ครับ
ครับ
แล้วผมก็ได้ลาออกจากตรงนั้นมา
อืม
คือไอเนี่ยมันคือไอเต้
โอ้ตกใจ
ชื่อเต้เพื่อนคนนี้ชื่อเต้ไม่ใช่เป้นะ
ตก ตกใจ ตกใจเออออกเสียงคล้ายๆกัน
เต้เต้ครับ
ไอเต้เนี่ยมันเป็น คือต้องบอกว่าในกลุ่มผมเนี่ยที่แบบ
อืม
สนิทกันชนิดที่ว่า มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ภรรยาเขาแบบมึงจะไปไหนก็เรื่องของมึง
ครับ
เราก็ไปใช้ชีวิตคลุกอยู่กับบ้านมัน
อืม
อืม
สนิทกันชนิดที่ว่า วันเนี้ย กูใส่หน้า A มึงใส่หน้า
อืม
B กูเอาหน้า B ของมึงมาใส่ของกูมึงเอาหน้า
ใส่
A ของกูไปใส่ก็คือแลกบ็อกเซอร์ใส่กัน
คือแลก กางเกงในกันใส่ได้ว่างั้น
ถูกครับ
โอ้โหสนิทกันมาก
โอ้โฮ <chuckles>
เราก็แบบ
ครับ
ก็เนี่ยก็อย่างเงี้ยกันจนไปเรื่อย
โอ้
ครับ
จนกระทั่งมัน ด้วยความที่ว่า
อืม
เฮ้ยเราต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัว ซึ่ง
โอ้โฮ
ไอ้เจ้าเต้เนี่ยเขาก็ มีภรรยามีลูก
อืม
ครับ
แล้วก็จะมีเพื่อนอีก 3-4 คนก็คือมีไอ้เจ้าไก่
อืม
ไอ้เจ้าอุ้มแล้วก็ไอ้เจ้าบาส
ครับ อืม
ครับ
ซึ่งไอ้3คนเนี่ยคือไอ้เจ้าไก่กับไอ้เจ้าอุ้มเนี่ยมันก็วัยเดียวกับผม ก็คือหลัก40บวกนี่แหละส่วนไอ้เจ้าบาสเนี่ยตอนนี้ก็ประมาณ30กว่า
ครับ
ไอ้เจ้าบาสเนี่ยมาที่หลังเลย เราก็ ตกลงกันว่า เหตุการณ์แบบเนี้ย มันเกิดขึ้นบ่อยมากเลย
อืม
ผมก็เลยสงสัยว่าเฮ้ยมึงทำเพื่ออะไรวะ คือเราตกลงกันว่า เราจะไปบ้านเพื่อนคนเนี้ย ที่ตำบลเนี้ย ที่จังหวัดเนี้ยอย่างจังหวัดที่ชลบุรี
อืมๆ
ครับ
เราบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวจะไปบ้านไอ้เพื่อนคนนี้ ผมก็ไปกับไอ้เจ้าอุ้ม
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปคนละคันขี่ไปถึงเสร็จปุ๊บ ยังไม่ทันถึงบ้านไอ้บ้านเพื่อนคนนี้เลย
เออ
แล้วก็โทรถาม เฮ้ยเต้อยู่ไหนวะ
อืม
มันก็บอกว่าอยู่ที่นี่นี่ เราบอก เต้ เดี๋ยว ตำบลบางยะแพรก
อืม
บอกให้มาเจอที่นี่แล้วมันอยู่ที่ไหน ก็นี่ไง ที่บางยะแพรกเนี่ย แล้วก็ถามย้ำมันอีกบางยะแพรกที่ไหน ก็เนี่ย แถวบ้านจันเชนเนี่ย
อืม
อืม
เราก็บอก เต้ ไม่ใช่ บางยะแพรกเนี่ยคือที่ฉะเชิงเทรา แล้วมึงไปทำเพื่ออะไรที่นั่น
อืม
มันก็เอ้าเหรอ เดี๋ยวตามไป เราก็รอมันจนกระทั่ง เกือบ2 ทุ่ม มันมาถึงปุ๊บ เฮ้ยพวกมึง ทำอะไรกันอยู่ ไอ้พวกเราก็นั่งสังสรรค์นั่งกินกันอยู่กับ เพื่อนฝูงนะตรงนั้นนะ
ครับ
ก็มีนั่งกินปิ้งย่างนู่นนี่นั่นกันไอ้ตอนนี้เขาก็มาจอดรถเสร็จปุ๊บแล้วก็บ่น พวกมึงทำอะไรกันว่าทำไมไม่รอกูบ้าง ไอ้เราก็บอกเต้กูบอกมึงแล้วใช่ไหม ว่าให้มาที่นี่
อืม
อะไรต่ออะไร
ครับ
เต้บอกเอ้าก็มึงไม่ระบุให้ชัดเจน นี่ก็บอกไปแล้วว่า กูจะมาที่บ้านเพื่อนนี้
อืม
ซึ่งไอ้ที่เหลือก็ตามกันมา มีมึงคนเดียว มึงไปที่บ้านแพรกบ้านจันเชนมึงไปทำเพื่อ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้นอ่ะมันก็จะมีเหตุการณ์ แบบ ถ้าเป็นศัพท์ทางราชการก็คือ ราชกิจประจำวัน
อืม
ครับ
ยังไงครับ
ก็คือว่า ตอนเช้าประมาณ6 โมง6 โมงกว่า ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมก็ยัง ไม่ตื่นนอนหรอก ไอ้นี่ก็จะคือบ้านผมกับไอ้บ้านไอ้เนี่ยห่างกันประมาณ2 กิโลกว่า
ครับ
มันก็ จะขี่มอเตอร์ไซค์ ยักษ์เขียวมา แล้วก็มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เบิ้ลบุ้ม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 แล้วมันก็ขี่ไป
อืม
วนหายไป พอตกตอนเย็นมันก็มาอีกวู้บุ้ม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 แล้วมันก็วนหายไป
อืม
ซึ่งวันเนี้ยก่อนที่จะมานั่งฟังเนี่ย ประมาณสัก6 โมงกว่าทุ่มหนึ่ง ตอนที่ผมโทรหาพี่ขวัญน่ะ
ครับ
ว่า เงินเข้าหรือยังอะไรพวกนั้นน่ะ
ครับ
ก่อนหน้า โทรหาพี่ขวัญได้ไม่กี่นาทีมันก็มาจอดหน้ารถจอดรถหน้าบ้าน
ครับ
แล้วก็เบิ้ลบูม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 แล้วก็แจกกล้วยแล้วมันก็ขี่ผ่านไป
เออ
มันทำอย่างเงี้ยทุกวัน ทุกวันเลย
ครับ
แล้วถ้าอย่างวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ ถ้าอย่างวันศุกร์อะตอนเช้าผมไปทำงาน ก่อนที่ผมจะไปทำงานผมก็จะเจอมันเนี่ยมาเบิ้ลบึ้ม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 แล้วมันก็ขี่วนไป
อืม
แต่ถ้าวันศุกร์ผมไม่ได้ไปทำงาน ผมนั่งอยู่กับบ้านนั่งดูโทรศัพท์นั่งดู แอป ต่อหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะขี่มาจอดหน้าบ้านแล้วก็เบิ้ลเครื่องบึ้ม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 แล้วก็ ไอ้กล้วย
อืม
แล้วมันก็เบิ้ลบึ้ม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 แล้วก็ขี่วนไป
ครับ
และอย่างวันเนี้ย มันก็มาทำอีก ผมเลย อยากถามว่าพี่เป้กับพี่ขวัญเคยมีเพื่อนประเภทนี้ไหม
อืม
แล้วมันมึนนะ มึนชนิดที่ว่าแบบ
ครับ
ไป
เออ
ห้างสรรพสินค้า ไปกินข้าวกันใน food court ซึ่งปกติ food court เนี่ย เขาก็จะมีการแบ่งแยกว่าจานนี้ถ้วยนี้
อืม
ของร้านนี้นู่นนี่นั่น
ครับ
อ่า
ถ้าเรากินเสร็จอะไรเสร็จเราก็เอายกไปวางไว้หน้าร้านเขา
อืม
ครับ
แต่ปรากฏว่าไอ้เต้ไม่ทำอย่างนั้น
ครับ
เออ
การ อย่าง ไป ยี่ห้อของผู้ชาย ที่ใส่ชุดเป็นตัวตลกสีขาวแดง
ครับ อืม
เออแม็ก
กินเสร็จอะไรเสร็จปุ๊บ คือถ้าปกติเขาก็จะให้เอาเก็บถาด เก็บเศษอาหาร
อืม
คือเอาเศษอาหารเนี่ยไปเก็บในช่องถังขยะ
ครับ
ครับ
ส่วนถาดก็จะเก็บ ไว้ในถาด แต่ไอ้นี่ มันไม่อย่างนั้น
ยังไงครับ
แล้วมันหลายครั้งด้วย
ยังไง
มันก็จะเขียนเอาซอส เขียนว่า กูรักประเทศไทย
นั่นนะ
โอ้โฮ <chuckles> <chuckles>
ทำเพื่อ
ใช่ไงก็ถึงได้บอกว่าทำเพื่อ
เออ
แล้วก็ทำทุกครั้งด้วยนะ
คือ
ทุกครั้ง
มันผมมองว่านะเขาคือโรคจิตแล้วแหละ มันเป็นโรคจิตชนิดหนึ่งที่ต้องทำอะ
อืม
คือไอ้คำว่ากูรักประเทศไทยเนี่ย
เออ
คำว่ากูเนี่ยมันเอาซอสมะเขือเทศบีบและเขียนเป็นตัวหนังสือ
ครับ
แบบบรรจงบรรจงเลย
ครับ
ครับอืม
เขียนตัวเบ้อเลยกูแล้วก็เป็นซอสขาวๆไม่รู้ว่ามายองเนสหรือมัสตาร์ดไม่รู้แหละ
ครับ
ครับ โอ้โฮมีแต่ง
รัก
แต่งสีด้วย
รักประเทศไทย
แต่ <chuckles>
แต่งเฉดด้วย
มีการลงศิลปะด้วย
คำว่าประเทศไทยมันก็ใช้ไอ้ซอสมะเขือเทศสีแดงเนี่ย
โอ้ โอ้
อืม
เขียนบรรจง
ครับ
ครับโอ้ อันนี้คือตั้งใจเลยนะ
มัน ไม่ว่าจะเป็น ไม่ว่าจะทริปไหนก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น อุบลอุดรขอนแก่น
อืม
หนองคายหรืออะไรก็แล้วแต่
อืมๆทำหมด
หรือว่า จะไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีมันไปด้วยเนี่ย มันอย่างนี้ทุกที่
เขาจะต้องทำแบบนี้
เออ
มันทำอย่างนี้ทุกที่
ครับ
อืม
โอ้โฮ
แล้วที่ที่แบบ ทำให้เราออกจากร้านอาหารนั้นไม่ได้คือ
คือ
ไป ที่อุตรดิตถ์
อืม
มันเขียนข้อความประมาณว่า เมืองนี้
อืม อืมอืม
เป็นเมืองที่ เขาเรียกไงเป็นเมือง มันเขียนว่าเมืองเนี้ย เป็นเมืองที่คอยสนับสนุน
อา
ในยุค อดีตชาติ
อืม
โอ้โฮเล่นกลางเมืองมาแล้ว
อืม
แล้วก็แบบโอ้โหเขียนอะไรเยอะแยะมากมายเลย
เออ เออใช้ได้เขียนนะครับ
ไอ้ซอสนี่แหละ
โอ้โฮบรรจง เออ
ไอเราก็เต้ มึงทำเพื่ออะไรวะเนี่ย
เออ
ครับ
คือไอตอนที่กำลัง นั่งกินนั่งอะไรกันอยู่เนี่ยแล้ว ทุกคนกินเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเตรียมจะออก แล้วก็ดันมีเด็กเสิร์ฟมา
อืม
เด็กเสิร์ฟของทางร้านอาหารเนี่ยเขา
ครับ
มาเห็นข้อความเนี่ยที่เขียนอยู่บนถาด
อืม
แล้วก็เดินหายออกไปเลย น่าจะไม่ถึง10 นาทีได้
อืม
รปภ.มากันเลย 4-5 คน
ครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองด้วย
อื้อฮือ
อืม
โอ้โหคราวนี้งานใหญ่เลย
งาน เอองานใหญ่
เราก็ไอ้เต้มึง อะไรวะเนี่ยมึงทำอะไรเนี่ยเต้มึงเขียนทำไม
อืม
เอา เต้บอกว่า ก็ มึงลองคิดดูนะ
อืม
บรรพบุรุษเราเนี่ย เขาสู้สุดกำลัง แต่ไอ้ประเทศ ข้างบ้านเราเนี่ย
อืม
มันลุกลานเข้ามาเนี่ยเป็นมึงมึงยอมได้เหรอ
โอ้
กูคนหนึ่งอะไม่ยอม
อื ม
ครับอืม
กูถึงได้ระบายลงในถาดนี่ไง
อืม
ไอ้เราบอกไอ้เต้ อันนั้นมันเป็นเรื่องในอดีตมึงไม่ต้องเขียนก็ได้
อืม
ครับ
แล้วมึงจะทำเพื่ออะไรแล้วดูด้วยเนี่ยเขาว่า มารุมล้อมรอบโต๊ะเราเนี่ย
อืม
เออๆ
ทั้งรปภ.ทั้งเจ้าหน้าที่ ตำรวจเขามาล้อมเราเนี่ย
ครับ
แล้วจะออกยังไง
อืม
งานนี้กูไม่เกี่ยวนะมึงคุยกับเขาเลย
ครับ
ไอ้เต้มันก็ไปคุยนู่นนี่นั่นจนประมาณสัก เกือบครึ่งชั่วโมงได้
โอ้
ครับ
สุดท้ายก็ปล่อย แล้วก็โดนค่าปรับไป
อืม
คนละ500
เป็นการตักเตือน
ฐานที่ เราเนี่ย
อืม
ดันไปรู้จักกับมันแล้วก็เป็นผู้เกี่ยวข้องที่อยู่ในเหตุการณ์
ครับ
เห็นทุกอย่างว่าไอ้เต้เป็นคนเขียน
เออแต่ไม่ยอม
ไม่ยอมห้ามปราม
หักห้าเออไม่ยอมห้าม
ไอ้ผมนะห้ามแล้วแต่มันไม่ฟัง
เออ
ก็เลยโดนไปคนละ500
หางเล่ไป
โอ้โหสวย
ครับโอ้
บอกเลยว่าสวย
โชคดีดีกว่า
แล้ว
โชคดีที่โดนแค่500
อืม
เออ
หลังจากเหตุการณ์นั้นน่ะ ก็ได้ไป ที่รีสอร์ทแถวทางภาคอีสานตอนล่าง
ครับ
ครับ
เขาก็ คือไปติดต่อห้องพักกัน นะครับไปติดต่อห้องพักกันก็ได้ห้องพักกันมาซึ่ง คลิปนั้นน่ะ ก็ไปกัน8คนมอเตอร์ไซค์4คันก็
อืม
แยกย้ายกันไปติดต่อกันนู่นนี่นั่น
ครับ
แยกกันคนละห้องห้องละ2คน พอเก็บสัมภาระอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็เตรียมตัวที่จะมา คิดกันว่าวางแผนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนมาอะไรนู่นนี่นั่น
ครับ
ไอ้จังหวะที่กำลังนั่งคุยกันอยู่นะ ก็คือไอ้8คนเราเนี่ยมานั่งรวมกันอยู่ตรงบริเวณหน้าห้อง
ครับ
มันจะมีพื้นที่ที่แบบ ถ้าเปรียบง่ายก็คือเป็นชานหน้าบ้าน ก็นั่งคุยกัน ไอ้เราก็ได้ยินเสียงกรุบกรับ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 เสียงมันเยอะมากเลยเราก็หันไป
อืม
เราก็ อุ้ม มึงทำอะไรหรือเปล่าวะ
อืม
แล้วก็ถาม ผมก็ถามไอ้บาส ก่อนมาเนี่ยมึงได้เอาอะไร ที่มันไม่ถูกกฎหมายเข้าร่างกายไหม
อืม
แล้วก็ถามไอ้เพื่อนอีกคนหนึ่ง ว่าเฮ้ยมึงได้ทำอะไรที่แบบฝ่าไฟแดงหรืออะไรหรือเปล่า
ครับ
ไอ้พวกนั้นก็ตอบมาเลยว่าเฮ้ยกูไม่ได้ทำนะ
อืม
พวกกูเป็นคนซ้อนเกือบทั้งหมดเลยนะ เต้บอก โอ๊ยมึงไม่ต้องคิดมากหรอกโอ้โหมึง เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บ
อืม
เราก็ เต้ มึงยังไงเนี่ย ไอ้นั่นก็ตอบมาเลยเต้ตอบมาเลยว่า กูก็เขียนไปในที่มีเขามีกระดาษลงหน้าฟรอนต์น่ะ
เขียนอีกแล้ว
อืม
เขาเขียนเลย
ครับ
ไอ้เต้เขียนว่า พนักงานต้อนรับหน้าตาน่ารัก
อืม
อืม
แต่เสียอย่างเดียวปากเหม็น
เอา
จมูกบาน
เออ
อืม โอ้ไปบุลลีเขาอีก
สีหน้าเคลอะ
เออ
เออ
<laughs> คือ ผมเลยถาม เต้
เออ
มึงทำเพื่ออะไรเนี่ย
เออ
อืม
คือแบบ
เขาเหมือนเขาเป็นคนที่ระบายทางตัวอักษร
ระบายออกทางตัวหนังสืออย่างเงี้ยเหรอ
เออๆๆครับ
มันเป็นคนที่ คือมันเป็นคนที่แบบตรงๆ
ไม่อะ
คิดยังไง
ถ้า
คิดยังไงพูดอย่างนั้น
เออถ้าตรงเราต้องพูดอย่างนั้นแต่นี่คือเขาใช้วิธีในการเขียนแล้วก
วิธีการเขียน แล้วก็เขียนแบบเหมือนเป็นจดหมาย
็เหมือน ทิ้งเอาไว้
จดหมายสนจดหมายสนเท่ห์อะ
เออ <chuckles> ทิ้งเอาไว้แล้วก็เหมือนกับเหมือนทิ้งระเบิดเอาไว้อย่างงั้นน่ะ
หนังสือสนเท่ห์อะไรสักอย่าง อืม
เออนะครับ
แม้กระทั่งขี่มอเตอร์ไซค์ไปด้วยกันเนี่ย
ครับ
อืม
บางทีเนี่ย แบบรถใครรถมันเลยไปกัน7-8 คัน 6-7 คันเนี่ย ไอ้เต้ก็จะอยู่ซ้ายมือผมตลอด
ครับ
ครับ
มันก็จะเปิดชี้หน้าคือเปิดไอ้ที่กระบังลมด้านหน้า
ครับ
อืม
แล้วมันก็ตะโกนคุยกับเราเฮ้ย มันก็เรียกเรานะเฮ้ยเฮ้ยมึงดูนั่นดิ
อืม
เราก็อะไรมึงเต้
อืม
มึงดูตำรวจคนนั้นดิ
อืม
อืม
ซิปก็ไม่รูด
อืม
อืม
อะไรต่ออะไรคือมันวิพากษ์วิจารณ์ ซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นระยะเผาขน
คือคนที่โดนวิจารณ์ก็ได้ยินด้วยว่างั้น
โอ้
ได้ยิน
เฮ้ย <chuckles>
อันนี้คือ
เขาเดินปรีเข้ามาหาเลย
ไม่ปลอดภัยแล้ว
เออ
อันนี้คือไม่ปลอดภัยแล้วเพื่อนแบบนี้นะ
คือหยาบมาก
เออ <chuckles> เออคือไปชมเขาหรืออะไรยังดีกว่านะอันนี้คือไปนินทาหรือว่าไปพูดในสิ่งที่ไม่ดีกับเขาอะนะบุลลีเขาอะว่างั้นน่ะ
<chuckles> ใช่ อืม
นะครับ อืม
แล้วบางทีน่ะ
โอ้
ครับ
ทุกวันนี้เพื่อนเออทุกวันนี้เพื่อนคนนี้ยังอยู่หรือเปล่าเนี่ยยังคบกันอยู่หรือเปล่า
เจอ ก็ถึงได้บอกว่าวันนี้มันก็มาจอดรถหน้าบ้านแล้วก็เบิ้ลบึ้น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 
มาเบิ้ลรถแล้วก็ให้กล้วยอยู่
โอ้โฮ
ใช่
คือให้กล้วยหวีละ40 บาท50 บาทใช่ไหม
น่าจะมาทั้งเครือเลยพี่
<laughs> แล้วมีอยู่จังหวัดหนึ่ง
โอ้ยังไม่
ครับ
คือ
หมดอีกเหรอยังไม่จบอีกเหรอโอ้เพื่อนคนนี้
ครับ
มีอยู่จะ มีจังหวัดหนึ่งที่
เออ
เป็นภาคเหนือตอนล่าง
ครับ
ครับ
ที่มันเป็นเส้นเลี่ยงเมือง
อืม
อืม
แล้วก็มีติดแยกไฟแดงไอ้เราก็ บอกจอดต่อท้ายมัน มันก็ถอดหมวกกันน็อกมาเลยเฮ้ย ทำไมแยกไฟนี้แยกไฟแดงตรงเนี้ยเขา
โอ้คุณจุนเสียงเบา
เฮ้ยแยกทำไมแยกไฟแดงอันนี้เขาปล่อยนานจังวะ
เออ
เออ
หรือว่าตำรวจไปขี้วะเนี่ยอะไรตรงนั้นเนี่ยมันก็ตะโกนโวกวายโวยวายมา
เออ เออ เออ
บ่นแค่ไม่กี่วินาทีตำรวจเดินมาเลย
ครับ
กระเป๋าปิดปิดปิดแล้วก็โบกพวกเราเข้าข้างทาง
อืม อืม
เออ
ขอโทษนะครับเมื่อตะกี้นี้ใครว่าพวกผม
ครับ ไปขี้
อืม
บกพร่องต่อหน้าที่
โอ้โฮ
อืม
คือต้องพูดดังมากอะเอาจริงๆในป้อมถึงได้ยินเลยอะ
อืม อืม อืม
โอ้มันตะโกนเลยนะมันแบบ
โอ้
คือเปิดไอ้กระบังลมอ่ะแล้วมันคือมันไม่ถอดหมวกไง
โอ๊ย
ครับ
มันไม่ถอดหมวกแต่มันตะโกนคุยเฮ้ยเนี่ยแยกเนี่ยเขาปล่อยไฟแดงนานมากเลยเนี่ย
เออ
อืม
สงสัยตำรวจปวดขี้มันเนี่ยไปขี้นานเหลือเกินเนี่ย ประมาณ2 นาที2 นาทีกว่า
ครับ
คืออารมณ์แบบว่าเฮ้ยแม่งทำไมไฟ มันติดขนาดนี้วะ
เออเออไฟแดงนานจังวะ
ตำรวจแม่งอยู่ไหนวะขี้แตกคือไปขี้อยู่ที่ไหน
เออ
ขี้ไม่เสร็จสักที
คือ เออ
เอออารมณ์ประมาณนั้น
ครับ
โอ้โฮ
อืม
เออเป็นเราอยู่นะเป็นเราถ้าเราเป็นตำรวจคนนั้นนะแล้ว
เราได้ยินอย่างนี้ก็
เรานั่งขี้อยู่นะ
อือหือ
เป็นพี่ขวัญออกมาต้องจัดเสียหน่อยอะ
ต้องเด็ดปีกก่อนพี่
โอ้เป็นผมกดไฟแดงค้างไว้ก่อนเลยนะ แล้วก็ไปหาไอ้ตัวต้นตอเนี่ย
<laughs> เออ
เออ
ครับ
สรุปแล้วก็คือโดนข้อหาหมิ่นเจ้าพนักงานโดนปรับไปคนละ 300
เออ โอ้ใช่คือดูหมิ่นเขาอะนะ
ต้องโดนข้อหาขัดขวางการทำงานของลำไส้ใหญ่ด้วย
ขัดขวาง ขัดขวางยังไงอะ
ขัดขวางการทำงานของลำไส้ใหญ่พี่คนขี้อยู่อ่ะ
อ๋อ
จะให้ลำไส้ใหญ่หยุดทำงานแล้วมาปฏิบัติหน้าที่มันก็กระไรอยู่
โอ๊ยเพื่อนคนนี้บอกได้เลยว่า นะถือว่าอันตรายเหมือนกันนะบางครั้งที่ไม่รู้อะคือในสถานที่ที่มันที่เราไม่รู้ว่าเป็นที่ของเราอะ
อันตราย เอาง่ายๆว่าไม่ใช่ถิ่นเราก็ไปปากแจ๋วใส่เขาตลอด้
โอ อันตรายนะ
โอ้ย
ครับ
อันเนี้ย
เออ
อันนี้แค่ส่วนหนึ่งนะ
โอ้นี่แค่ส่วน
เออ
มี
หนึ่งอีก
พอเถอะ
มี
เออ พอ
มีบางที่
ครับ
ที่แบบ
โอ้
ด้วยความที่ไอ้เต้อะมันไม่ใช่คนประเภทอย่างผมที่แบบเห็นอะไรอย่างนี้ไง
ครับ
ครับ
มันไปที่ไอ้จังหวะที่แบบ เครื่องทำน้ำอุ่นอ่ะ
อืม
อืม
มันไม่อุ่นไง
ครับ
อ้าว
มันเดินผ่านศาลตายายผ่านศาลเจ้าที่อะไรพวกเนี้ย มันกับดันไป ผลักศาลตายายให้แบบกลับมาตั้งตรงเหมือนเดิมแล้ว เป็นเหตุการณ์ที่ผมไปเห็นไปเจอมา
อืม
แล้วก็ลากมันออกมาจากเตียงแล้วก็มานั่งอยู่ตรงหน้าห้อง
อา
อันนี้เป็นเรื่องที่จะไปเล่าในช่อง
อ๋อ
คุณอาร์ต
อ๋อเป็นเรื่องที่เรียบเรียงไว้เรียบร้อยแล้ว
โอ้อ้าว
น่าสนใจ
ครับ
น่าสนใจเหมือนกันนะครับแต่ค่ำคืนนี้สำหรับเพื่อนคนนี้
ครับ สำหรับเพื่อนคนนี้ผมบอกให้ว่าถ้าพี่จุนอยากมีอายุที่ยืนยาวพยายามห่างๆไว้สักหน่อยก็ดี
ทำเพื่อ
ทำเพื่อ
ถือว่าเขาอาจจะมีความสุขหรือว่าเขาอาจจะ ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำอะนะบางทีมันอันตราย
เมื่อตอน
อืม
ประมาณสักบ่ายสองโมง
เออๆ ครับ
ครับ
บ่ายสองโมงของวันเนี้ย
ครับ
ซึ่งตอนนั้นอ่ะบ่ายสองโมงเนี่ยผมอยู่แถวๆเขตทาง ฉะเชิงเทรา
คุณจุนเสียงเบา
ผมก็ไปตระเวน ช่วงประมาณบ่ายสองโมงเนี่ยผมก็ไปตระเวนส่งไว้แถวๆเขตฉะเชิงเทรา
ครับ
ก็มี เบอร์โทรเป็น02ผมก็เอ้ยเบอร์ใครวะ ก็เสี่ยงรับไป
ครับ
พอรับไปปุ๊บเขาก็แจ้งชื่อนามสกุลมาเราก็เอาชาร์จแล้วมึงไอ้เต้มึงอะไรอีกวะเนี่ย
อืม
ผมก็บอกว่าขอโทษนะครับผมขอสาย เพื่อนผมหน่อยได้ไหม
เออ
อืม
ได้ครับเดี๋ยวผมเปิดลำโพงให้
เออ
ครับ
เราก็คุยกับไอ้เพื่อนเราเต้ วันนี้มึงทำอะไรวะ
อืม
กูก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกกูก็แค่ ออกจากโรงงานมาแล้วก็ มาติดไฟแดงเนี่ย
อืม
อืม
แล้วกูก็เห็น เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เขา แต่งกายไม่เรียบร้อย
อืม
แล้วก็ถามยังไงวะ ก็คือปกติเนี่ยเขาจะใส่คอมแบทและกางเกงเนี่ย ปลายขากางเกงต้องอยู่ในคอมแบท
ครับ
แล้วเขาก็ต้องใส่หมวกอะไรต่ออะไรให้มันเรียบร้อย
อืม
แล้วก็เดินตรวจตานู่นนี่นั่น
ครับ
ซึ่งอันนั้นน่ะกูเข้าใจ แต่วันเนี้ยที่กูเห็นเนี่ยคือ ยศอะไรไม่รู้แหละเขาเดินจาก
อืม
อีกฝั่งหนึ่ง เดินตรวจคนโน้นคนนี้คนนั้นแล้วก็ไปอีกแถบหนึ่งซึ่งเป็นด้านขวามือ
ครับ
แล้วก็ข้ามมาฝั่งกูเนี่ย
อืม
ซึ่งไอ้จังหวะที่เขามาอยู่เกาะกลางกูเนี่ยแล้วกำลังเดินมาเนี่ย เขาทำกิริยาที่มันไม่สุภาพ แล้วก็ทำยังไงวะเต้คือเขา
อืม
เอามือล้วงเข้าไปตรงระหว่างแก้มก้นระหว่างก้น
ครับ
แล้วก็ดึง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 เนี่ย
อืม
ขยับซ้ายขยับขวา แล้วเขาก็เดินข้ามฟากมา
อืม
แล้วแค่กูตะโกนถามว่า คุณตำรวจครับ ผมอยากทราบว่า กางเกงในเข้าวินเหรอครับ
อืมไปเสือกกับเขาอีก
แค่เนี้ย
อืม
กูโดนปรับด้วยเหรอกูผิดด้วยเหรอ
<chuckles> ครับ
เออๆไปแซวเขาอะ
เราบอกเต้
อืม
อา
บางเรื่องมึงไม่ต้องไปเผือกกับเขาก็ได้
อื
ครับ
นะมึงไม่
ม
เออๆ
ต้องไปยุ่งกับชีวิตของเขา
ครับ
ต่อให้มันเข้าวินเข้ากลีบเข้าอะไรยังไงก็แล้วแต่มึงไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
ครับ
อืม
เต้บอกว่าอ้าวก็
แล้วดันไปพูดให้ได้ยินด้วยอะเนาะ
เออ
เออไม่ไหวอะ
คือบอกว่าเต้มึงไม่ต้องไปยุ่งกับชีวิตเขา
อืม
แล้วการที่มึงไปตะโกนอย่างนั้นเท่ากับว่าเหมือนกับว่ามึงไปประจานเขาทำให้เขาอะอับอายต่อหน้าสาธารณชนนะ
อืม ครับ
ครับอืม
เอ้า กูก็ไม่ได้ระบุว่าเขาชื่ออะไรยศอะไรนามสกุลอะไรกูไม่ได้ระบุ
อ๋อ
แค่ทักเขาเฉยๆว่ากางเกงในเข้าวิน
ผมแค่ตะโกนบอก
<chuckles>
อ่า
เออ
อืมก็เป็นความผิดของพลเมืองได้
ครับ
อ่านั่นแหละ
เออเอา
ก็ถึงได้ถามว่า
เอา
เออ
มึงทำเพื่อ
เออทำเพื่ออะไรจริงๆเรื่องนี้
ครับเออสมกับชื่อเรื่องฮะทำเพื่ออะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าอยู่เฉยๆก็ดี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 อยู่แล้วอะเนาะอย่าไปทำแบบนี้เลยหาเรื่องใส่ตัวเปล่าๆนะครับ
เขา เขา เขาช่างขยันเชิญแขกนี่ไง
เออนะครับผมมองว่าเขาอาจจะ
อยู่นิ่งๆก็ดีอยู่แล้วอ่ะงานก็ไม่
เออ
ครับ
เข้าอ่ะ
อะ
เออ
แต่ตอนนี้มันแบบนะ
นะครับยังไงก็อะไรที่มันถ้าคุณจุนไปแล้วมันหนักไปก็ต้องเตือนกันบ้างนะถ้ายังคบกับเพื่อนคนนี้อยู่
โอ๊ยเตือนมาแล้วเตือนมาหลายครั้งแล้วมันไม่เคยฟังอันนี้มันมึน
เออ ไม่งั้นก็หนีออกมาเลย <chuckles> จะซวย
เขาอายุประมาณเท่าไหร่พี่รุ่นเดียวกับพี่เลยไหม
ก็
รุ่นเดียวกัน
รุ่นเดียวกันเลย
อืม
อืม
อ่อนกว่าผมประมาณ3
ครับ
เดือน
เออ
ก็ไม่เด็กแล้วนะ
ครับอ้าวถือว่าอาจจะเป็นความสุขของเขาอะนะ
<laughs> โอเค ครับ
นั่นก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะคุณจุนนะทำเพื่อ
แม้กระทั่ง
ครับ
แม้กระทั่งแคชเชียร์ในห้างเนี่ย
โอ้
เฮ้ยน้อง
อืม
ขนตาหรือสะพานพระรามเก้าเนี่ย
อ๋อไป
โอ้โฮ
เบรกเขาอีก
อ้าว
เออนั่นแหละ ก็ไป
<laughs>
เออเหนื่อยใจกับเพื่อน
คือ
เออ
คนนี้จริงๆ
แขวะเขาไปทั่ว
เออๆ
คือถ้าเราไปแล้วคือถ้าเราไปกับมันเนี่ย
อืมๆเออ
เอาเหอะเตรียมตัวได้เลยว่า นะ
ปล่อยให้เขาคุณอยู่ๆไปคนเดียวดีกว่านะครับ
มีกฐินลงว่ามี
บางครั้งผมมองว่าถ้าเขาไปคนเดียวเขาอาจจะไม่พูดก็ได้พี่ขวัญใช่เปล่าประมาณนั้นเปล่าเนาะแต่ถ้าพอไปมีเพื่อนมีฝูงหรือว่ามีคนอื่นๆเนี่ยเขาอยากจะอาจจะโชว์
เอออาจจะเป็นไปได้ อยากจะโชว์พาวต่อหน้าเพื่อนหรือว่ามั่นใจว่าเฮ้ยกูมีเพื่อนนะอะไรอย่างงี้
อาๆมีส่วนมีส่วนมีส่วน เออๆนะครับ
เออครับ
บางทีไปเจอกันแบบโดยที่มันไม่เห็นเรา
ครับ
อืม
มันก็ไปทักเขามันบางทีเนี่ยอย่างใกล้ๆบ้านเลยแถวเขตแพร่กษาเนี่ย
อืม โอ้
ครับ
พี่รปภกางเกงพี่เนี่ยฟิตไปนะ
อืม
โอ้
พะโล้แบ่งซ้ายแบ่งขวาเลยนะเนี่ย
โอ้มันเป็นเรื่องของเขาหรือเปล่านะครับ
อือหือ <laughs> ไปแซว
อ้าว
ไข่พะโล้เขาอีก
เออพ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 อคุณจุนประมาณนี้ขอบคุณมากนะ แล้วก็ก่อนครับพอแล้วพอแล้ว
คือไอ้ คือไอ้ตัวนี้คือไอ้ตัวนี้คือปี๊ดสุดแล้ว
เออ
ครับ
โอ้ครับ ได้ <laughs> ได้คุณจุนนะเออทำเพื่อเข้าใจแล้วครับคุณจุนแล้วก็ก่อนที่จะวางสายไปเออ
ก็อยากแนะนำให้
ครับ
ไอ้เต้ได้รู้จักกับพี่เป้กับพี่ขวัญบ้างนะ
โอ้ ผม อย่ารู้จักผมเลยครับ
ผมรู้จักพี่เป้คนเดียวผมก็ปวดหัวแล้วพี่
เออได้คุณจุนนะเอาประมาณนี้ประมาณนี้ถือว่าเอาไว้เป็นเพื่อนแค่คนเดียวก็พอแล้วนะอย่าแบ่งปันให้เป็นเพื่อนคนอื่นเลย
<laughs> ครับผม เออ
นะคุณจุน
ครับ
ขอบคุณมากสำหรับทำเพื่ออะไรนะ
ครับผม
โอเค
ครับ
นะครับสวัสดีครับคุณจุน
ครับ ครับผม
ครับผม
ครับครับ